สบายดีพ่อแม่พี่น้องเข้ามาพ้อกันเลยเนาะกับซ่องเขยบ้านเกินพากิน มื้อนี้เฮามาจัดเมนู ผัดเอียนใส่ผักขะแยงเนาะ ผักกับเฮากับบ่มีหยังหลายดอกมื้อนี้มีแต่ บัวละพาและกับบักแตงเท่านั้น มามาแซ่บๆกันกับเขยบ้านเกินเด้อ จวดจวดเลยนี่นะ ผัดเอียนธรรมชาติเลยเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บๆเลยพี่น้อง กัดใส่กับผักขะแยงนี่พี่น้องเอ้ยยังเข้ากัน เอาเป็นตัวเลยเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้เขาก็ออกมา ถ่ายกันอยู่ หน้าบ้านเขาเองเนาะนอกสถานที่ ข้างต้นดอกไม้ดอกตอกงามๆนี่แหละ แซ่บเหมือนกันเด้อ เป็นยังไงพี่น้องเอ้ยมาตรการล็อกดาวน์ พากันรักษาสุขภาพไปเด้อช่วงนี้โควิดระบาดหลาย แซ่บๆเหมือนกัน โชคดีละเอียดมื้อนี้มีไข่พร้อม งามงาม ผักกระแยงกับหอมหอมพี่น้องเอ้ย อืม แซ่บแซ่บแซ่บ กินแต่เอียนล่ามันก็อยาก ขาวหน่อยนึงนะพี่น้องเนาะ ตามสไตล์เคยบ้านเกิน น้ำสาเย็นเนาะแก้ กินกับผัดเอียนจังเข้ากัน เอาเด้อพี่น้องเด้อ มามามาต่อเลย โอ้ยเอียนงามๆเลยพี่น้องเอ้ยเอียนนาอีก เป็นตัวเป็นตัวไปเลย ขออนุญาตเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ใส่มือเลย ใส่บวงมันบ่ถนัดกินโตเนี่ย ออกบ้านออกเฮือนพากันระวังเด้อพี่น้องไอ้ช่วงนี้โควิดระบาดหลาย ให้พากันรักษาสุขภาพเด้อ มีหยังกินอยู่เฮือนอยู่ซานเฮานี่แหละ ช่วงล็อกดาวน์นะ ตื่มอีกจักหน่อยก่อนนะพี่น้องเนาะ เอายกยกยกซาเย็นเท่านะ ทางบ้านเกินเขาเป็นยังไงเนาะก็ล็อกดาวน์กันบ่ฮั่น ไปใส่มาใส่ก็พากันระวังนะได้ช่วงนี้นะ ออกบ้านเด็กบ้านเดือนเพิ่นก็สิจับปรับใหม่ หลายล้านอยู่ได้พี่น้องเอ้ย มีแต่ว่าพากันอยู่บ้านอยู่เฮือนนะเด้อช่วยกัน พากันช่วยกันต้านโควิดช่วงนี้นะมีหยังก็เฮ็ดกินอยู่เฮือนอยู่ซานเฮาเอา เคยบ้านเกินเฮาก็สิอยู่แต่บ้าน กินอาหาร สิเป็นหมู่แล้วเดี๋ยวนี้นะ อืม เผ็ดๆร้อนๆเลยพี่น้องเอ้ย หอมผักกะแยงพี่น้องบ่มีคาวเลย เติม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  อ่าต่อเลย ซีนเอียนนี่ต้องนัวอีหลีเด้อพี่น้องนะ ทั้งหวานทั้งนัวเลย แซ่บแซ่บ เออ แซ่บแซ่บน้ำกัน มื้อนี้ออกมานั่งกินอยู่หน้าบ้านนอกสถานที่ บรรยากาศต้นไม้ต้นตอก อากาศเย็นยามแลงเฮาบ้านเฮาอืม คักคักคักพี่น้อง มาจัดคำใหญ่ๆเลยนะพี่น้องเนาะอันนี้นะ อืมเขากินเป็นตัวนี่มันได้ทั้งเลือดทั้งตับนะอยู่ในนี่เลยได้พี่น้อง อ่าแซ่บๆน้ำกัน แก้แก้กันเด้อพี่น้องเด้อ มีแต่ว่าคลิปกินผัดเอียนใส่ผักกระแยงเฮามื้อนี้เอาส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าหากว่าอยากให้เขยบ้านเกินไปเฮ็ดคอนเทนต์หยังก็ฝากคอมคอมเมนต์เข้ามาในเด้อ พวกเฮาก็สิพยายามจัดให้ตามคำขอเนาะ อ่าขอบใจหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ